เกาะติดทุกนโยบายสำคัญของกระทรวงแรงงาน ข่าวสารด้านแรงงานที่จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องผู้ใช้แรงงาน นายจ้าง สถานประกอบการชาวจังหวัดนครสวรรค์ และติดตามข่าวสารของสำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ ในทุกเช้าวันจันทร์ เวลา 9 โมงเช้าเป็นต้นไป ได้ที่ สถานีข่าวแรงงานนครสวรรค์ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ลูกจ้าง นายจ้าง เจ้าของสถานประกอบการ และพี่น้องอาสาสมัครแรงงานทุกท่านครับ วันนี้พบกับรายการสถานีข่าวแรงงานนครสวรรค์ ประจำวันจันทร์ที่ 27 มิถุนายน 2565 ครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน มอบประกาศเกียรติคุณ สถานประกอบกิจการต้นแบบแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี 2565 ครับ วันที่ 20 มิถุนายน 2565 นายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีมอบประกาศเกียรติคุณ สถานประกอบกิจการต้นแบบแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง และคณะกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบกิจการดีเด่น ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ณ ห้องประชุมชั้น 5 กระทรวงแรงงาน โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้กล่าวว่า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชานุญาต ให้กระทรวงแรงงานดำเนินการ โครงการแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้สถานประกอบกิจการได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน และรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีซึ่งกำกับดูแลกระทรวงแรงงาน ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี กระทรวงแรงงานจึงได้ริเริ่มโครงการแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง มาตั้งแต่ปี 2564 และดำเนินการส่งเสริมมาอย่างต่อเนื่องครับ โดยน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้แก่ ความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี มาส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการนายจ้าง ลูกจ้างนำไปใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ซึ่งจะช่วยให้ลูกจ้างมีความมั่นคง สามารถพึ่งพาตนเองได้ ซึ่งโครงการดังกล่าว เป็นภารกิจที่กระทรวงแรงงานได้ส่งเสริมให้นายจ้าง ลูกจ้าง ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ ให้เกิดมูลค่า ด้วยการเพาะปลูกพืชผักสวนครัว ทำการเกษตรสำหรับบริโภคและจำหน่าย อันเป็นการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ในครัวเรือนของลูกจ้าง ปัจจุบันมีสถานประกอบกิจการทั่วประเทศเข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้น 400 แห่ง ลูกจ้างได้รับประโยชน์จากการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ในครัวเรือนจำนวน 57,427 บาทครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเผยข่าวดี ตลาดแรงงานไต้หวัน พร้อมรับแรงงานภาคการผลิต และภาคการก่อสร้างเป็นจำนวนมากครับ นายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ซึ่งกำกับดูแลกระทรวงแรงงาน มีนโยบายส่งเสริมการมีงานทำให้กับคนไทยทุกกลุ่ม ทั้งการทำงานอย่างมั่นคงภายในประเทศไทย และการเพิ่มโอกาสของแรงงานไทยในต่างประเทศ หลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทั่วโลกเริ่มคลี่คลาย ซึ่งตลาดแรงงานไต้หวันก็เป็นอีกหนึ่งตลาดแรงงานที่เริ่มเปิดรับแรงงานไทยกลับเข้าไปทำงานในประเทศ โดยข้อมูลจากสำนักงานแรงงานไทเปและเกาสงระบุว่า ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2564 จนถึงวันที่ 16 มิถุนายน 2565 มีนายจ้างสถานประกอบกิจการทั้งสิ้นจำนวน 2,374 ราย ยื่นเอกสารขอจ้างแรงงานไทยจำนวน 20,195 ราย แบ่งเป็นแรงงานไทยภาคการผลิต 15,941 ราย ภาคก่อสร้าง 4,099 ราย ภาคเกษตร 83 ราย และผู้อนุบาล 67 ราย โดยหลังจากนี้คาดว่ายังมีความต้องการแรงงานทั้งภาคการผลิตและภาคก่อสร้างจำนวนมาก เนื่องจากไต้หวันมีการสร้างและพัฒนาระบบขนส่งมวลชนสาธารณะ ทั้งการก่อสร้างอาคารผู้โดยสาร อาคารท่าอากาศยานนานาชาติเถาหยวน รถไฟฟ้าสายสีเขียว และโรงไฟฟ้าครับ ปลัดกระทรวงแรงงาน จัดประชุมสำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน ประจำเดือนมิถุนายน 2565 ครับ วันที่ 21 มิถุนายน 2565 นายบุญชอบสุทธมนัสวงศ์ ปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุมสำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน ครั้งที่ 5/2565 ณ ห้องประชุมอาคารกระทรวงแรงงาน ทั้งนี้นางสุภลักษณ์ สรุติรัตน์วรกุล แรงงานจังหวัดนครสวรรค์ ได้เข้าร่วมประชุมดังกล่าว ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อทราบรายงานผลการดำเนินงาน และการใช้จ่ายเงิน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ในรอบ 8 เดือน ระหว่างเดือนตุลาคม 2564 ถึงเดือนพฤษภาคม 2565 รายงานสถานการณ์การแจ้งเบาะแส การถูกบังคับใช้แรงงาน หรือบริการการค้ามนุษย์ด้านแรงงานระดับจังหวัด การประกาศผลให้คะแนนการเปิดเผยข้อมูลสาธารณะ ของสำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 รายงานการประชุมใหญ่ประจำปี องค์การแรงงานระหว่างประเทศสมัยที่ 110 รายงานสถานการณ์และแนวโน้มด้านแรงงาน ประจำเดือนพฤษภาคม 2565 ทั้งนี้ที่ประชุมได้มีการติดตามผลการดำเนินงานตามข้อสั่งการของปลัดกระทรวงแรงงานครับ แรงงานจังหวัดนครสวรรค์จัดประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดนครสวรรค์ครับ วันที่ 21 มิถุนายน 2565 นางสุภลักษณ์ สรุติรัตน์วรกุล แรงงานจังหวัดนครสวรรค์ จัดประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดนครสวรรค์ ครั้งที่ 1/2565 โดยมีนางสาวชุติพรเสชัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดนครสวรรค์ ทั้งนี้ที่ประชุมได้รายงานกรอบแนวทางและหลักเกณฑ์ การทบทวนความเหมาะสมของอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดนครสวรรค์ รายงานผลการสำรวจค่าใช้จ่ายที่จำเป็นของแรงงานทั่วไปแรกเข้าทำงานในภาคอุตสาหกรรมจังหวัดนครสวรรค์ ปี 2565 รายงานสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจ สังคม และแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อประกอบการพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ โดยสำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนครสวรรค์ และสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครสวรรค์ครับ จากนั้นคณะอนุกรรมการฝ่ายค่าจ้าง คณะอนุกรรมการฝ่ายลูกจ้าง และคณะอนุกรรมการจากฝ่ายภาครัฐ ร่วมแสดงความคิดเห็น ภายใต้กรอบการพิจารณาคือ ควรปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำของจังหวัดนครสวรรค์หรือไม่ ควรปรับในอัตราเท่าไหร่ และควรปรับเมื่อใด โดยท่านสามารถติดตามความคืบหน้าของการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดนครสวรรค์ได้จากประกาศของกระทรวงแรงงานต่อไปครับ แรงงานจังหวัดนครสวรรค์เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครสวรรค์ครั้งที่ 21/2565 ครับ วันที่ 22 มิถุนายน 2565 นางสุภลักษณ์ สรุติรัตน์วรกุลแรงงานจังหวัดนครสวรรค์เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครสวรรค์ณห้องประชุมพุทธรักษาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์โดยมีนางพรเพชรเขนวิรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธาน เพื่อติดตามสถานการณ์โรคโควิด -19 จังหวัดนครสวรรค์ทั้งการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นในพื้นที่ต่างๆ ติดตามความคืบหน้าการดำเนินการของนครสวรรค์แคร์เพื่อรับรองร้านอาหารปลอดภัยในเขตพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ การพิจารณามาตรการป้องกันและควบคุมโรคโควิด -19 หลังจากการปลดล็อกในวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 โดยเฉพาะมาตรการที่เกี่ยวข้องกับแรงงาน จะมีการปรับเปลี่ยนมาตรการการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวข้ามจังหวัด ทั้งนี้หากจังหวัดนครสวรรค์ได้มีการออกประกาศการปรับมาตรการดังกล่าวอย่างเป็นทางการ จะนำมาแจ้งให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ลูกจ้าง นายจ้าง เจ้าของสถานประกอบการให้รับทราบต่อไปครับ ครับแล้วขอทุกท่านรับชมในช่วง วันนี้เเรงงานมีเรื่องมาเล่า ซึ่งในวันนี้ท่านแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ได้เชิญผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือเเรงงาน 8 นครสวรรค์มาเล่าในเรื่องของหลักสูตรการพัฒนาดิจิทัลคอนเทนต์เพื่อการเรียนรู้ครับ
สวัสดีค่ะ ช่วงวันนี้แรงงานมีเรื่องมาเล่าพบกับดิฉัน นางสุภลักษณ์สรุติรัตน์วรกุล แรงงานจังหวัดนครสวรรค์ ปัจจุบันเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการยกระดับคุณภาพชีวิต ช่วยให้เรามีความสะดวกสบายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันในเรื่องของการประกอบอาชีพ ดังนั้นการพัฒนาทักษะทางด้านดิจิทัลให้ทันกับเทคโนโลยีจึงเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นและก็มีความสำคัญในโลกปัจจุบันค่อนข้างมาก และวันนี้ดิฉันก็ได้เชิญผอ.สมศักดิ์สุขวัฒโก ผอ.สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 8 นครสวรรค์มาให้ความรู้กับพวกเราในเรื่องนี้ สวัสดีค่ะผอ.คะ ดิฉันทราบว่าการขับเคลื่อนการพัฒนาทักษะดิจิทัลเพื่อแรงงานวิถีใหม่เป็นเรื่องที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก ไม่ทราบเรื่องนี้มีความเป็นมาอย่างไรคะ
ครับ จากนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ ท่านก็ได้มอบหมายให้กรมพัฒนาฝีมืองานเนี่ยจัดทำโครงการพัฒนาทักษะเทคโนโลยีดิจิตอลเพื่อแรงงานวิถีใหม่ โดยกรมพัฒนาฝีมืองานมอบหมายให้กับ สถาบันพัฒนาบุคลากรดิจิตอลเนี่ย จัดทำโครงการนี้ขึ้นมารองรับนะครับ เพื่อทำหน้าที่ในการสร้างและพัฒนาบุคลากรทั้งภาครัฐและเอกชน
อืม อ๋อค่ะ
และแรงงานที่ใช้เทคโนโลยี ดิจิตอล ในการประกอบอาชีพ ซึ่งในการฝึกอบรมนั้นเราจะมีหลักสูตรจำนวนทั้งหมด 13 หลักสูตร
อ๋อค่ะ
ที่เหมาะกับผู้ที่ต้องการ Up Skill Reskill
ค่ะ
เช่น หลักสูตรการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อบุคลากรดิจิตอลในทุกอาชีพ การพัฒนา
อืม
digital content การเรียนรู้
ค่ะ ค่ะ
การพัฒนา digital content การพัฒนาโปรแกรมด้วยภาษา Java ชั้นสูง การวิเคราะห์ข้อมูล
อืม ค่ะ
เพื่อ บุคลากรดิจิตอลในทุกอาชีพ
อืม
และการวิเคราะห์ความต้องการระบบสารสนเทศทางธุรกิจ ซึ่งจากโครงการนี้ กรมก็ได้มอบหมายให้หน่วยปฏิบัติที่อยู่ในพื้นที่
ค่ะ
ดำเนินการฝึกอบรม ซึ่งสถาบันพัฒนาฝีมืองาน 8 นครสวรรค์เนี่ย ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ทำหน้าที่ในการฝึกอบรม
ค่ะ
ทักษะด้านดิจิตอล
ค่ะ
แล้วก็สถาบันพัฒนาฝีมืองาน 8 นครสวรรค์เนี่ยก็กำลังมีการรับสมัครนะครับบุคลากรเข้ารับการฝึกอบรม
อืมค่ะ ค่ะ
ในหลักสูตรการพัฒนา digital content การเรียนรู้นะครับซึ่งตรงนี้เรารับสมัคร
ค่ะ
ในระบบออนไลน์
อืม
สามารถสมัครได้ทางระบบออนไลน์ได้เลยครับ
ค่ะไม่ทราบคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครมียังไงบ้างคะ
คือคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครฝึกอบรมในหลักสูตรนี้นะครับ อันแรกสุดก็คือต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไป
18 ปีขึ้นไปอ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็มีวุฒิการศึกษาม.3 ขึ้นไป
ค่ะ
สามารถใช้สมาร์ทโฟนได้เป็นอย่างดี เพราะว่าในเรื่องดิจิตอลต้องใช้สมาร์ทโฟนได้นะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็มีความรู้เบื้องต้นในการใช้งานคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตนะครับ
อืมค่ะเปิดรับสมัครตั้งแต่ช่วงไหนถึงช่วงไหนคะ
ตอนนี้เราเปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยครับสามารถสมัครได้ที่เว็บไซต์ของ
ค่ะ
สถาบันพัฒนาฝีมืองาน 8 นครสวรรค์ ในระบบออนไลน์ได้เลยครับ
ค่ะ อันนี้เป็นการเรียนออนไลน์หรือว่ามาเรียนที่สถาบันคะ
ตอนฝึกเราจะมาฝึกที่สถาบันครับซึ่งเรากำหนดระยะเวลาวันที่ฝึกก็คือ
อืม
1-5 สิงหา
ค่ะ
2565 นะครับ
ค่ะ
ที่สถาบันพัฒนาฝีมืองาน
ค่ะ ฝึกแล้วผู้ฝึกสามารถนำประโยชน์จากการฝึกไปใช้ในทางไหนในเรื่องใดได้บ้างคะ
คือในหลักสูตรการพัฒนาดิจิตอลคอนเทนต์เพื่อการเรียนรู้เนี่ยจะเป็นการเรียนเรื่องการออกแบบดิจิตอลคอนเทนต์เป็นเรื่องการสร้างอินโฟกราฟิกแล้วก็สร้างวิดีโอด้วยสมาร์ทโฟนนะครับจะเป็นสามารถที่ผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมจะสามารถมีทักษะทางด้านนี้ไปใช้ในการประกอบอาชีพหรือใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
ค่ะ อย่างเช่นการนำไปขายของออนไลน์อะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะ ซึ่งการขายของออนไลน์ในขณะนี้ก็เป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายให้ความสำคัญ
สำคัญใช่ครับ
นะคะ ย้ำอีกนิดนึงค่ะท่านว่าสามารถรับสมัครได้ทางทิศทางไหนบ้างคะ
คือโดยการรับสมัครเนี่ยเรารับสมัครทางออนไลน์นะครับโดยสมัครได้ที่เว็บไซต์ของสถาบันพัฒนาฝีมืองาน 8 นครสวรรค์นะครับ
ค่ะ
www.dsd.go.th/นครสวรรค์ครับ
ค่ะ มีเบอร์โทรศัพท์ไหมคะ
มีเบอร์โทรศัพท์นะครับมีเบอร์โทรศัพท์ผู้ประสานงานนะครับ
ค่ะ
สามารถติดต่อได้คุณบัญชาจันอ่อนนะครับ
ค่ะ
0813241700 ครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลให้ความสำคัญต่อการพัฒนาทักษะความรู้ทางด้านดิจิทัลนะคะ เพราะว่าทุกหน่วยงานทุกระบบการทำงานเดี๋ยวนี้ล้วนที่มีความเกี่ยวข้องแล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้บุคลากรที่มีความรู้ทางด้านดิจิทัลนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญผู้ที่สนใจนะคะ เข้ามาสมัครได้ค่ะที่เว็บไซต์ตามที่ผอ.บอกไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณผอ.สมศักดิ์มากนะคะ ที่มาให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์แก่พี่น้องผู้ใช้แรงงาน และถ้าหากท่านมีเรื่องอื่นใดที่สนใจก็สามารถแจ้งมาได้ที่สำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดการติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆ ที่มีประโยชน์จากสำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
ครับและทั้งหมดนี้คือข่าวสารด้านแรงงานที่เป็นประโยชน์จากสถานีข่าวแรงงานนครสวรรค์และพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เกาะติดทุกนโยบายสำคัญของกระทรวงแรงงาน ข่าวสารด้านแรงงานที่จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องผู้ใช้แรงงานนายจ้างสถานประกอบการชาวจังหวัดนครสวรรค์ และติดตามข่าวสารของสำนักงานแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ในทุกเช้าวันจันทร์เวลา 9 โมงเช้าเป็นต้นไปได้ที่สถานีข่าวแรงงานนครสวรรค์